สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ่อนี่คือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม เมื่อนี้ได้ลงมีโอกาสลงโขงแล้วครับผม ครับ น้ำก็ยังแดงคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย แต่น้ำก็ลดลงหลายแล้ว น้ำยังบ่ใสครับผม วันนี้ มาตี ปลาครับตีปลากดคังปลาย้อนครับผม ตีสองคันนี่ตีเหยื่อหมักครับผมอีกคันหนึ่งตีเหยื่อไส้เดือนไว้ บ่รู้ว่า ปลาจะยังกิน ครับ กะเหยื่อหมักนี่กะปลากดคังก็กินเงื่อนครับผม ก็มีมาได้สองตัวแล้วครับผมแต่ว่าปลาย้อนยังไม่เห็นหน้า ก็ขังไว้นี่ครับผมขังไว้นี่อยู่ สองตัว ใจเบิ้งครับผม ก็ลงมากับสายแน่ครับวันนี้ ตัวงามอยู่ครับ กินเหยื่อหมักครับผม เหยื่อหมักเขาแต่เหยื่อไส้เดือนตีไว้ยัง เพิ่งตีลงไปครับผมก็ยังบ่รู้ว่า มีตัวบ่แต่เหยื่อหมักได้ละสองตัวครับผม นี่น้ำแดง ถ้าย้อนแสงก็ขออภัยในเด้อครับเด้อเพราะว่า แสงสู่แดดครับผม กล้องสู่แดด มารอลุ้นกันครับผมว่า จะมีตัวอีกบ่ เพราะว่าเพิ่งมัน ตั้งแต่น้ำลดกับเพิ่งมาลงครับผม ตกปลากดคัง จากคลิปที่เราก็ไปตกปลากระแยงครับผมแต่คลิปนี้ก็ เลยมาลองเบิ่ง ก็ได้มาสองตัวละ เป็นเหยื่อหมักครับผม รอลุ้นรอติดตามครับ คันนี้มีตอดครับผม มีตอดไปยัง อยู่บ่ อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่หรือว่าของ อยู่บ่พี่น้องเอ้ยอุ้ยของ อุ้ย อยู่บ่น้องพี่น้องเอ้ย ของอุ้ย ของเลย อุ้ยเสียดายดิ น้ำยังบ่ลงครับผม ของ อุ้ย อุ้ยดึงบ่ขึ้น อุ้ย อุ้ยติดแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย ออกบ่ออกบ่ ออกบ่ อุ้ยออกบ่เนาะ ติดของ อุ้ย ของพี่น้องเอ้ย ติด ไปจังเนาะนี่เนาะ อุ้ยบ่ขึ้น ติดใส่ยังเนาะ อุ้ย ติดอุ้ยดึงติดของซ้ำพี่น้องเลย ป่ายังติดอยู่ครับผมตึกตึกอยู่ อุ้ยออกแล้ว ออกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ อุ้ยมาของอีกบ่ อุ้ยสาววะ ออกแล้วปล่อยจังหน่อยก่อน ป่าติดอยู่ครับผม ติดปลาหญ้านะครับผมติดปลาหญ้า ปลายังติดอยู่ ติดก้อนหญ้าพี่น้องเอ้ย ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยได้บ่เนาะ ปล่อยก่อนครับผม ปล่อยสายก่อน ปล่อยสายก่อน ตัวใหญ่แล้วครับผม โอ้ย โอ้ยอยู่ ติดปลาน้ำโขงเป็นสิแล้วครับผมน้ำยังบดนั่น ดึงไปแล้ว ติดปล่อยสายนิดนึงครับผม ปล่อยมันออกจาก ใน อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ติดไหม อีไปตัดดึงขาดวะ ไม่ได้ดึงขาดวะนี่ โอ้ยออกแล้ว สาวแล้วโอ้ยหลุดครับหลุด ขาดไปแล้วครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยไปแล้ว สายหนาไปเบิดเลยครับผม โอ้ยเสียดาย เอาไหมครับผมไหม โอ้ย ตีไหมครับผมเสียดาย ของ ตีไหลตามน้ำครับผมกาว่ามันตกพื้นแล้ว ตกพื้นแล้วติดหน้าลอกครับผมให้มันวิ่งตามพื้นทราย เป็นพื้นทรายครับคันตีไก่แน่แต่ว่าเราฟังนี่เป็นก้อนหินครับเป็น ปลาหญ้าครับผมหญ้า น้ำท่วมปลาหญ้า เห็นเนาะครับเนาะ ครับจะตียากแน่นึงเพราะ น้ำยังบ่ลงครับผม รอรุ่นต่อครับ เอาละครับผม เอาละเอาละปลาอย่างพี่น้องเอ้ย อุ้ยอย่าของเด้อ อย่าของเด้ออย่าของเด้อ ปลายังปลายังปลายังพี่น้องเอ้ย ของอย่าของ ได้ยากได้ยากน้องเอ้ย อุ้ยมา แล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วครับผม โอ้ ปลา มาแล้วมาแล้ว อึ๊บ มาแล้วครับผม ใส่สวย ครับ ตัวงามเลยครับผม ใส่สวยๆครับผม เห็นเนาะครับเนาะ เอา มาแล้วครับผม โอ้กินลึกพี่น้องเลย ปลดปลาก่อน ปลาพอน้อยครับหรือว่าปลาไซยู ครับ ใส่งามอยู่ครับผม เห็นเนาะครับเนาะ เอา พอครับผม ตีไม้ครับ เหยื่อหมักครับผม กินเหยื่อหมัก นะครับนะเหยื่อ ครับเหยื่อกับพันคือเก่าเฮาครับผม ครับเหยื่อเฮาครับผม พันคือเก่าด่านี้น้ำ กระแสน้ำอยากน้ำแดงครับผมต้อง พันใหญ่ๆจักหน่อย พันใหญ่ๆจักหน่อยนึงครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ไป ดีไหมครับผม ไปแล้ว อีกไกลแน่ครับ ไปถึงพื้นแล้วก็ ปล่อยถึงพื้นแล้วก็ปิดหน้าลอกครับผมแล้วก็ ไหลตาม กระแสน้ำ ครับ ปลากินจิต หนึ่งยาวเลยครับผม โอ้ยกำลังยักเบ็ดตรงนึงครับ จักไปใส่บูเบ็ดก็ได้ เดี๋ยวไม่ละ อ่ะรอรุ่นกันต่อครับผม มีตัวอีกวะ ใส่เดือนยังบ่แตะเลยใส่เดือน ยังบ่แตะเลย รอรุ่นครับผม ปลายเบ็ด กระแสน้ำแห้งครับผมเพิ่งสังเกตเพิ่งปลายเบ็ด วันนี้ผมใส่เบ็ดเบอร์12ครับผม เบอร์12เห็นเนาะครับเนาะ เบอร์12ครับผม รอรุ่นกันไหม คันใส่เดือนบ่แตะครับผม ต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อหมักแล้วครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเหยื่อหมักก่อน แต่ว่าคันนี้มีตอดแล้วครับผมมีตอดแล้ว ป่ายังพี่น้อง ป่ายังเนาะ ป่ายังครับผม มีตอดไปแห้ง อยู่บ่เนาะอยู่ครับผม เป็นป่ายัง ตอดไปแห้งครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับผม กดข้างน้อยครับผมกดข้างน้อย เหยื่อหมักครับเหยื่อหมัก กดข้างตัวที่3ครับผม ครับ กดข้างน้อยครับผมตัวที่3นะ มันมาครับผม กระแสน้ำพี่น้องเอ้ย ครับไหลแห้งอยู่ แต่ว่าตีตะกั่ว ลูก40 กรัมครับผม น่าจะประมาณ40 กรัม ตีใหญ่บ่ได้ครับผมตีใหญ่จมไว้เกินแล้วก็ ไหลเข้าฟังติดก้อนหิน ถ้ามัน นั่นก็ ดูกระแสน้ำครับผม ดูสถานที่ดูกระแสน้ำ ที่ปลาน้ำโขง ว่าจะตีลูกซ้ำใด ครับต้องลอง หลายๆลูกครับผมลองแต่ว่าที่แน่ๆก็40 กรัมขึ้นไปครับ40-50 กรัม ตีไหม ถ้าหนาแรงเนี่ยก็ น้ำกระแสน้ำแห้งก็60 กรัมครับผม ปล่อยสายจังหน่อย มันไหล ปิดหน้าลอกครับผม เปิดลอกหน้าลอกนิดนึง รอรุ่นต่อครับผม นั่งมาพักนึงก็เงียบแล้วครับผมท่านผู้ชม ได้ปลาซี่โตไม้นี่ ก็รอรุ่นอีก จักหน่อยครับผม ส่วนเหยื่อไส้เดือนผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อหมักแล้วครับผม แต่ก็ยังมาตอด ตีเป็นก้อนหิน เอ็นใหญ่ครับบ่กล้าตีตะกัว เพราะว่าเอ็นใหญ่มัน กระแสน้ำแรงก็เลย นั่นครับผมยันมันเข้าไปคล้อง เลยตีก้อนหิน ครับ ไม้กับน้ำพึ่งลงครับผม เห็นเนาะ นี่ครับผม รถก็จอดอยู่นั่นครับ น้ำท่วมเบิดครับแถวนี้ ท่วมถึงที่จอดรถเลย ไม้กันนี่แหละครับผม น้ำก็ยังแดงอยู่น้ำโขง ถ้าน้ำใสนี่ กินดีครับผม ช่วงนี้น้ำ ยัง ไหลจากห้วยจากหยังลงโขงยังน้ำยังแดงอยู่ครับผมน้ำยังขุ่น ก็ต้องรอน้ำใสนิดนึง ครับน่าจะกินดีก็นี่อยู่ นี่ก็ ลองตีเบิ้งครับผมเนี่ยหมัก รอรุ่นต่อจักหน่อยครับผม นั่งมาก็เงียบครับผม ก็ต้องได้ย้ายหมายแล้วครับผม ต้องย้ายหมายละ คันนี้มีตอดครับผม คันนี้มีตอด ตอดค่อยๆครับผม รู้ว่าไปยัง ตอดบ่แห้งครับผมปลา ตอด เบิ่งก่อนครับผมไปยัง ติดติดอู้ติดพี่น้องเอ้ย อุ้ย อู้ติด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  อยู่อยู่ โอ้ยติดพี่น้องเอ้ยติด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  เดี๋ยวขออนุญาต เบ็ดขึ้นก่อนครับผมติดละ ปลาดึง บ่ก็ยังติด ไม่บ่นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยว เรียบร้อยครับตะกัว ไปแล้วครับผมตะกัว เรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วตะกัวครับผม เอ้า ตรงนี้ย้ายหมายแล้วครับผม ป่าเงียบละ กลับมาเบิ่งสรุปผลป่าเขาครับผม นี่ก็ มาลองเบิ่ง เหยื่อหมักครับผมคันนี้ก็ยังไม่ตอดคันนี้ก็ยังไม่ตอด ครับ ปลาเขา ก็พอได้กินอยู่ครับผมแต่ว่าจะย้ายหมาย ครับ นี่ครับผม ปลาเขา โอ้ยขี้ตมครับผม ครับ ปลากดคัง3ตัวครับผม ก็ตัวไส้สวยอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ กดคัง นี่ครับผม เห็นเนาะครับเนาะ กดคังครับผม หนวดยาวๆ ครับ ตัวที่2ครับผม ตัวที่3ตัวน้อย นี่ปลาสายยูหรือปลาพอครับผม หรือว่าตัวน้อยสิบ้านผมเอิ้นปลายาง เบิ่งกันครับผม ปลาสายยู ปลาแม่น้ำโขงครับผมแต่ว่ามันเป็นน้ำไหล มันจะบ่เนื้อมันจะ ออกยากพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับผม เห็นเนาะครับเนาะ ครับ โอเคครับผม ก็ได้4ตัวก็ได้นั่นอยู่แต่ว่าผมก็จะ ย้ายไม้ คันนี้ก็ว่าตอดครับผมเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อหมักละ ตีก้อนหินครับผมก็บ่ตอด นี่ก็ลองไม้มัน น้ำก็ยังแดงคือเก่าครับผมน้ำโขง ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปสมีก่อนครับผมพอกันคลิปหน้าครับผม ถ้าลงหมายไม่ถ้าปลากินจังไดเดียว จังไดจะถ่ายเบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ